ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะเขาก็สรุปความเสียหายเรื่องของการให้บริการสาธารณสุขค่ะเบื้องต้นเขาบอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโรงพยาบาลนครพิงค์อาคาร 8 ชั้น มีผนังปูนที่กระเทาะนะคะ โครงสร้างถึงแม้ว่าเสาไม่เสียหายเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยไม่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
แต่หลายคนเองค่ะก็ยังกังวลอยู่แล้วก็เฝ้าระวังอยู่ ส่วนที่โรงพยาบาลเชียงราย ประชานุเคราะห์อาคารเฉลิมสมเด็จย่านะคะ ขออภัยค่ะ อาคารสมเด็จย่า กระจกผนังร้าวแตกค่ะ แต่ก็เกิด after shock ขึ้น มีการอพยพผู้ป่วย 50 คน บางคนบอกว่ายังไม่กล้าขึ้นไปบนอาคาร เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการกางเต็นท์นอนอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารแทน แล้วก็ระดมทีมแพทย์พยาบาลไปดูแลผู้ป่วย ส่วนบางคนค่ะที่อยู่ในห้องฉุกเฉินชั้นล่างเองก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นเอง ขณะที่โรงพยาบาลแม่ลาวอาคารผู้ป่วยในนะคะ อาคารมีรอยแตกร้าวจำนวนมาก คนไข้ก็กลับบ้าน บางคนที่กลับไม่ได้ก็มีการย้ายไปนะคะ ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายแทน ส่วนโรงพยาบาลนอกสังกัดเบื้องต้นก็มีการเช็คกัน อย่างเช่น โรงพยาบาลมหาราช สวนดอกอาคารเฉลิมพระเกียรติมีรอยร้าวค่ะ โรงพยาบาลค่ายพญาเมงรายเบื้องต้นก็มีรอยร้าวบริเวณเสาด้วยเช่นเดียว